นี่ครับ วันนี้จะมา ร้านกุญแจสมาร์ทคีนะครับ สาธิต นะฮะโตโยต้า วีออส นะครับ 2014 นะครับ นะโฉมใหม่นะครับ ก็คือลูกค้านะครับ มีกุญแจ ต้นฉบับนะครับ อย่างนี้นะครับ ดอกหนึ่ง นะครับ นะสังเกต test ก่อนนะครับ ครับล็อกที่กรนะครับ ครับปลดล็อกครับ ก็ต้องการทำเพิ่มนะครับ เพราะว่า กลัวหายนะครับ นะ ทีนี้การทำเพิ่มก็คือทางร้านจัดให้เป็นแบบนี้นะครับ คือกุญแจสามารถพับได้นะครับ ติดสวิงได้นะครับ ตอนนี้เราจูนเรียบร้อยแล้วครับนะ ลอง test ดูนะครับ ล็อกครับ ครับปลดล็อกครับนะฮะตัวนี้จะพับสวิงนะครับ พับสวิงได้นะครับ ลองสตาร์ทนะครับพร้อม อิมโมบิไลเซอร์ เรียบร้อยนะครับ นะฮะ สังเกตที่ไฟรถนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ครับ นะครับ ก็ลูกค้าก็จะได้มีกุญแจสำรองนะครับ ก็แบบเดิมๆของทางศูนย์1ดอกนะครับ แล้วก็แบบ advance นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจพับสวิงมีรีโมทในตัวนะครับ ครับ โอเค ครับล็อก นะครับปลดล็อกนะครับ ติดสนใจติดต่อร้านกุญแจสมาร์ทคีนะครับ 081-051-0333 นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ